สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันระหว่าง แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ภาพไพ่ดูแล้วเหมือนกับชาวราศีตุลนี้จะเจอ ปัญหาหนักในรอบสัปดาห์นี้นะ ก็อยู่ที่ว่า ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นมากับชีวิตของเจ้าชะตาชาวราศีตุลเนิ่นนานขนาดไหนแล้ว ถ้าเกิดว่าเพิ่งเกิดนะ ตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเลื้อรังมา มัน มันไฟลามทุ่งไปแล้ว มันก็จะยากขึ้นยากขึ้นตามลำดับนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติอ่ะ เล่าก่อนว่าภาพไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลเนี่ย จับมาได้ Judgment นะ เป็นรูปของเทวดาเป่าแตร แล้วก็แบบมีศพลุกขึ้นมา เอ่อ รอการปลดปล่อย รอการพิพากษา ได้ฟังคำพยากรณ์จาก เทวดานะคะ จากพระเจ้านะ ซึ่ง ไพ่ใบนี้มัน มันเปรียบเสมือน เป็นเรื่องของบุญกรรมนะ เวรกรรมสิ่งที่ทำเอาไว้ก็จะได้รับการตัดสินหรือได้รับรางวัลไป แล้วแต่สิ่งที่ทำมาว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร บางทีตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำหน้าที่เป็นเทวดาเป่าแตรอยู่นะ การที่ เราทำหน้าที่เนี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะต้องเข้าไปเป็นตัวกลางในการตัดสินปัญหาต่างๆ เข้าไปไกล่เกลี่ย เข้าไป ยุติเรื่องราวอะไรพวกนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินอะไรที่มันมีเรื่องลับๆเทาๆนะคะ จะบอกว่าถ้าถ้ายิ่งผิด ยิ่งผิดผิดในเรื่องของศีลธรรมนะ หรือผิดในเรื่องของกฎหมายก็ตามอ่ะ คือเรื่องผิดมันก็ต้อง มันก็ต้องมี มีบทลงโทษรออยู่เอาไว้ปลายทางรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมันแค่ลับๆเทาๆเช่น เอ่อ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ผับบาร์ สุราปาร์ตี้ <laughs> อะไรแบบนี้นะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก เพราะว่าก็ดูแล้วข้างบนมันก็มีไพ่ของการเฉลิมฉลอง แล้วตอนนี้มันก็เป็นช่วงเดือนธันวาคมนะ ที่ เอ่อ มันก็เป็นธรรมดานะ ที่จะไปยุ่งกับอะไรแบบ เอ่อ เขาเรียกเหล้ายาปะปิ้งธรรมดานะ ตามธรรมดานะคะ ก็ เอ่อ ให้ควบคุมนะคะ จิตใจความรู้สึกความนึกคิดของตัวเองให้ดี เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการทดสอบ เต็มไปด้วยการทดสอบของของกิเลสนะ ฝั่งเทวดาก็มี ฝั่งมารก็มีนะ เดวิลขึ้นมาประกบกับเทวดาเลยเห็นไหม อยู่คู่กันเลย ข้างบนนะ เป็น The World นะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์โลกที่แบบครบถ้วนจบบริบูรณ์ของคุณเองนะคะ ซึ่ง ในรอบสัปดาห์นี้อาจจะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้ทำนองนี้นะ พูดถึงเรื่องของการงานดีกว่า พอเวลา judgment ขึ้นมาเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยเราก็จะได้ ได้ได้ตัดสินใจนะคะ ได้ตัดสินใจที่จะเลือกอะไรต่ออะไรลงไป ได้ตัดสินใจที่จะไป เซ็นสัญญา รับสภาพหนี้นะคะ ว่าเราจะเอาบ้านหลังนี้ <laughs> ไปสร้างหนี้ให้ตัวเองนะคะ เดวิลนี่มัน มันมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องหนี้นะ มันก็เป็นเรื่องของ อ่า เดวิลเนี่ยแปลตรงๆตัวเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตามทวง นะ แล้วก็หลายคนเนี่ยมันก็ มันก็บั่นทอนไปด้วยสภาพของหนี้สิน ลกรุงรังที่หาทางออกไม่เจอนะคะ เวลาเดวิลขึ้นประกบตัวแบบนี้ อย่าทำอะไรมักง่าย คือ มันมีจริงๆนะ คนที่ คนที่มีหนี้สินทางบ้านเยอะและด้วยความกตัญญูอะ ดึงเอาเงินจากบัตรเครดิตออกมาแล้วไปผ่อน ชำระให้ให้บ้านให้พ่อแม่ แล้วมันก็เกินกำลังของตัวเองที่จะจัดการไปได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ถ้าวันนี้อ้นยังเตือนคุณทันนะ หนึ่ง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ นะคะ มันมันเสียหายมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะ ควบคุมกิเลสความโลภของตัวเอง ไม่มีอดเอามั่ง <laughs> นะ เดวิลมันเป็นเรื่องของคนที่จะเข้ามาบั่นทอนเราด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรน่ะชัดเจน บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นในรูปแบบของ มีชีวิตอยู่กลายเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ตัวเราเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ย หรือบางทีเจ้ากรรมนายเวรมาในสภาพหนี้ที่อ้นบอกเนี่ย นะคะ มันก็ร้อยลัดรุงรังกันไปด้วยเงื่อนไขที่มันผูกกันไว้ บางคนเป็นหนี้กับบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่นะคะ เรื่องการงานนะมันก็มองว่าเราเจอปัญหาเก่าๆเดิมๆ ปัญหาที่เมื่อก่อนนู้น เคยแก้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้มันก็กลับมาอีกแล้ว มันกลับมาแบบเดิมนะคะ เนี่ยเรื่องชีวิตมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะถ้าเราเคยแก้ปัญหาอะไรผิด แล้วเรามันยังรู้สึกติดขัดค้างคาใจอยู่ เราจะเจอเรื่องนั้นนะเรื่องเดิมซ้ำๆเพื่อให้มา ทำมันให้ดีขึ้น แก้มันให้ผ่านขึ้นเนาะแล้วก็ครั้งนี้พอเดวิลเข้ามา มันเลย มันมันเลยมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คุณจะเลือกวิธีหรือหนทางที่มันง่ายๆสบายๆทางลัดทางที่มันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ให้เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมเอาไว้นะคะ ดีชั่วอะไรเรารู้อยู่แก่ใจ แต่บางคนที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่มัน ลับๆยิ่งยิ่งเราบริสุทธิ์ ยิ่งเราบริสุทธิ์โปร่งใสเท่าไหร่เราก็ยิ่งต้องไปเผชิญกับเรื่องพวกนี้ เรากลับจะเป็นฝ่ายไปเผชิญกับเรื่องพวกนี้คือมีคนมาทำ กับเราซะเองมีคนมาเล่นแง่มีคนมาเขาเรียกว่าเล่นเล่นะคะมีเล่ห์กลใส่เราหรือ อ่ามี มีเรื่องมาล่อกิเลสชักจูงจิตใจเราให้ไปในทางที่มันผิดๆนะคะดังนี้เป็นต้นอ่ะ อาชีพการงานเนี่ยมัน พอเวลาเทวดาเป่าแตรแล้วเนี่ย การงานที่กำลัง จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย สัปดาห์นี้มันจะเสร็จมันจะลุล่วงไปได้ด้วยดี งานอะไรก็ตามที่ทำมาไว้มันจะส่งผลดีนะส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Judgment เนี่ยเป็นเรื่องของผลดีที่เกิดขึ้นมานะเป็นผลงอกเงยที่เกิดขึ้นมา ไม่ว่าใคร อ้นถึงบอกว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรเอาไว้เนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นบทสรุปของไพ่ใบนี้เลยพอเวลาที่มีเสียงเทวดาเป่าแตรเขาก็เทวดาเนี่ยก็จะพิพากษานะมันเป็นมันเป็นไพ่สตอรี่ของวันพิพากษาน่ะที่ว่าดวงวิญญาณไหนทำดีอ่าไปสวรรค์ดวงวิญญาณไหนทำชั่วตกนรกแล้วข้างบนมันก็จะมีภาพ The World นะ เป็นเป็นเรื่องของสวรรค์อยู่ สัปดาห์นี้หลายๆคนก็อาจจะได้ไปขอพร ไปขอพรไปขอหวยไปขอโชคลาภแบบเนี้ยไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อที่จะ ได้รับพรมาแล้วได้ไหมก็มันมันเหมาะกับพลังงานของไพ่นะคะ ว่า ขอหวย <laughs> ขอหวยขอโชคลาภเพราะเดวิลมันเป็นอย่างนั้นแหละก็เหมาะกับชาวราศีตุลที่จะไปขอพรในเรื่องนี้ อ้นจะบอกนิดนึงว่าจากประสบการณ์อ้นเองนะคนจะมีโชคมีดวงนะมันไม่ใช่ว่าพออ้นทายไปแล้วชาวราศีตุลทุกคนมันจะถูกหวยรวยเบอร์อะไรกันหมดคุณดูด้วยว่า บุญทานที่คุณทำมาเนี่ยมีกำลังสะสมมามากขนาดไหนคนถูกหวยลองไปสังเกตดูว่าคนถูกหวยบ่อยๆ มักเป็นคนกตัญญูให้พ่อแม่ได้ตอบแทนพ่อแม่ให้พ่อแม่ได้มากมากที่ตัวเองแบบ อยากจะให้อ่ะแล้วก็เป็นคนที่มีทานบารมีสูงมีกรรมเก่ามารบกวนน้อยนะคะก็ต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ด้วยนะเราถึงจะถูกหวยได้แต่อย่างไรก็ตาม ไปตามที่อ้นบอกเนี่ย <laughs> นะคะก็จะจะมีเขาเรียกว่าจะได้รับพรมา ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของคุณแต่ละคนนะว่าทำอะไรมาแค่ไหนยังไงนะคะ เห็นไหมภาพไพ่ก็มีแบบคนยืนพักมองกองเงินกองทองในพื้นดินอยู่ตรงนี้เนี่ยอ้นมองในเรื่องของดวงโชคลาภในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยว่าใครที่กำลัง เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วอยากจะขายเอ่ออยากจะขายไปนะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีมา แต่ถามว่าเขาจะซื้อไหม เขาจะตกลงกันเลยไหม ว่าก็ว่ายังยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่ ยังเจรจาตกลงกันไม่เป็นที่สิ้นสุด ให้มีตัวกลางนะ หรือนายหน้าแบบเนี้ย ถึงไพ่เนี่ยมันจะมีรูปสามคนเห็นไหม แล้ว The Lover ด้วย มันก็ยังมีสามคนอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในภาพเนาะ ทั้ง The Lover ทั้งสามถ้วยเนี่ย ต่อให้ Devil เองก็เหอะนะ ต้องเสียเงินไปด้วยนายหน้าหรือคนกลางนะ จึงจะประสบผลสำเร็จถ้าเกิดว่าใครที่จะถามในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เมื่อกี้นี้อ้นบอกว่างานเก่าๆที่ทำเสร็จลุล่วงไปนะคะ บางทีเนี่ยมันก็มีเรื่องให้เรามาตามล้างตามเช็ดตามแก้ทีหลัง ส่วนงานที่ใกล้เสร็จแล้วมันจะเสร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้เฉลิมฉลองแบบ ดีใจเลยล่ะนะคะ เอ่อ เราจะได้เข้าไปวนเวียนพบปะเพื่อนฝูงในวงการที่เป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆที่คุ้นเคย คุ้นหน้ากันมา บางคนอาจจะเข้าไป มีเขาเรียกว่ามี มี มีปาร์ตี้นะคะ มีปาร์ตี้กับชมรมกับกลุ่มเพื่อนเก่าๆ หรือ เอ่อ เป็น เป็น เป็นกลุ่ม อะไรอะ เลี้ยงรุ่น อ่า มีการเลี้ยงรุ่นจากโรงเรียนเก่าที่ศึกษาเก่าอะไรแบบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของเรื่องของ connection ความสัมพันธ์ อ่า การหยิบยื่นมิตรภาพดีๆอะไรให้ต่อกันนะคะ เป็น เป็นภาพค่อนข้างสวยงามเลย ก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย จนทำให้งานการไม่ค่อยคืบหน้า <laughs> นะ งานการไม่ค่อยคืบหน้า เพราะว่าหลายๆงานก็ต้องกลับมาแก้ กลับมาแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ เรื่องเงินนะ เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าจะได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าดูจาก The World แล้วนะ มันก็เป็นเรื่องสถานะทางการเงินที่เฟื่องฟูขึ้น ดีขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งของ The World เนี่ย มันก็หมายถึงเรื่องของทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะ เงินและงานจะได้มาจาก จะ จะได้มาจากอย่างเนี้ย จะได้มาจาก เอ่อ ชาวต่างชาตินะ ต่างประเทศนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นงานที่ถ้ามีโอกาสได้ติดต่อค้าขายนะคะ หรือได้เดินทางข้ามประเทศไป ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ได้หยุดพักบ้างนะ หยุดพักเพื่อ ขอหวย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาไปไหว้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือชำระขัดเกลากิเลสนะ ไป ภาวนาปฏิบัติธรรมถือศีลนะคะ หรือ อาจบางคนอาจจะท่องเที่ยวเดินทางไกลก็ได้ แต่เวลาที่ท่องเที่ยวเดินทางไกล มันจะเป็นเรื่องน่ายินดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เออ พ่วงเข้ามาด้วยนะคะ ดวงไม่มีอะไรที่มันถึงขนาดเสียหายแม้ว่าจะเห็นว่ามันมีแปดดาบอยู่ข้างล่างนะปักปักปักเอาไว้ การเดินทางอ้นก็เลยคิดว่ามันเป็นการเดินทางในระยะเวลาสั้นๆเออแต่อ้นจะบอกว่าถ้าเกิดชาวราศีตุลคิดว่าเดินทางไปแล้วจะไปเป็นแบบผีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอ้นก็เห็นภาพ The Devil แล้วก็เห็นภาพแปดดาบด้วย อ่าผิดกฎหมายอะ ต่างชาติแดนไกลอะไรก็จริงเงินทองคุณอยู่ต่างชาติก็จริงแต่ว่าเวลาไปอย่างผิดกฎหมายไปอย่างหลบซ่อนอะเนอะก็ อืมมันมัน มันก็ หนึ่งเสียชื่อเสียงประเทศไทยด้วยเนาะอ้นก็อันนี้ไม่ไม่สนับสนุนทำอะไรก็ขอให้แบบถูกต้องถูกต้องตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาแบบเกิดภัยอันตรายอะไรใดๆขึ้นกับตัวเราเองเราเรียกร้องอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เอ่อเรื่องเรื่องความรักบ้างดีกว่าเพราะไพ่ค่อนข้างเด่นเรื่อง connection ความสัมพันธ์และความรักนะ มิตรเก่าจะกลับมา แน่นอนแฟนเก่าก็จะหวนคืนมามีโอกาสสูงเป็นไปได้มากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ เวลาที่เวลาที่กลับมา อ้นไม่ไม่พูดนะว่าจะกลับมาคบกันไหมคนที่เลิกลากันไปแล้วอะเลิกไม่ขาดก็จะกลับมาวนเวียนแล้วมันทำให้คุณตกหลุมอยู่อยู่ในนั้นน่ะอยู่ในวงจรอุบาทที่คุณสร้างขึ้นเองอะ ถ้าถ้าดีจริงโอเคจริงเขาเลือกเราตั้งแต่แรกแล้วเราตัดสินใจง่ายตั้งแต่แรกแล้วถ้ามันใช่มันใช่ตั้งแต่แรกไง เอออันนี้เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มัน ติดขัดขลุกขลักอีก คนที่อยากจะให้เขากลับมาให้ลองหายไป ให้ให้ให้ อย่าอย่าทำอย่าทำให้ตัวเองไร้ค่าอย่าทำแบบตามจิกตามตื้อ ดึงเขาเข้ามาทุกๆครั้งที่เราอยากจะดึงอยากจะกอดอยากจะเก็บเอาไว้มันจะกลับกลายเป็นว่า เรายิ่งผลักเขาออกไปออกไปดีไม่ดีโดนบล็อกหมดทุกช่องทางเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่อยากจะให้เขากลับมานะก็ ลองหายไปเพื่อทดสอบความสำคัญของตัวเองดูถ้าเรารู้สึกว่า หายไปแล้วเขาก็หายไปจริงๆฟูมฟายฉันตัดใจไม่ได้ทำยังไงดีแล้วเขาหายไปจริงๆหายไปจริงๆก็ต้องจริงๆนะก็ต้องยอมรับความจริงว่าความสำคัญเรามันมีเท่านี้เนาะต้อง อ่าไพ่ไพ่ข้างล่างสุดอะ ที่มันเป็นดาบปัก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 อยู่บอกว่าคุณคุณเองนั่นแหละที่ไม่ยอมออกจาก วงล้อมของปัญหาที่ไม่ยอมออกจากปัญหาเดิมๆเพราะคุณเองนั่นแหละคุณปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนะ อันนี้ก็ต้องไปทบทวนกันเอาเองนะบางทีเราเรารู้ด้วยตรรกะด้วยเหตุผลแต่ใจมันยังทำไม่ได้ก็มันมันเป็นเรื่องของการทำใจด้วยเอาละค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยกับ Channel ตำหนักดวงนะแล้วก็อ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะกดไลค์กดติดตามกันได้ที่นั่นแล้วก็ สำหรับใครที่จะมาดูดวง ส่วนตัวนะคะ ก็มาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y นะคะ ดูดวงส่วนตัวก็มีค่าครูกันเล็กน้อยก็สอบถามกันได้ที่นั่น เอาสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องค่าครูนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้โชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ